สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทย วันนี้มีคำถามจากทางบ้านมาในส่วนของการใส่ 8 24 ในช่วงของการสะสมอาหารเพื่อการออกดอกทางดิน ใส่กี่ครั้ง ผมบอกได้เลยว่าใส่แค่ครั้งเดียวนะครับมีเหตุและผลนะครับว่าทำไมต้องใส่แค่ครั้งเดียว เพราะการใส่ปุ๋ยเนี่ยครับตั้งแต่ใบเริ่มกลางนะครับใบเริ่มเพสลาดนะครับแล้วก็ใบแก่นะครับทำไมต้องใส่ครั้งเดียว เพราะใส่ครั้งเดียวปุ๋ยมันต้องอาศัยน้ำในการละลาย ต้องอาศัยแสงแดดในกระบวนการเคลื่อนย้ายขึ้นไปสู่ใบ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ปุ๋ยใบกลางแล้วมาใส่ใบเพสลาดอย่างเงี้ยปุ๋ยที่ใส่ในช่วงแรกก็ละลายแล้วไปปุ๋ยใส่ในช่วงที่ 2 ก็ละลายทีหลัง อาจจะละลายไม่ทันต่อกระบวนการสร้างดอก แล้วทีนี้เมื่อให้ไม่พร้อมกันตัว 8 24 24เนี่ย24เนี่ยตัวกลางเนี่ยมันจะส่งผลต่อการแทงรากเหมือนกันถ้าเกิดฝนตกในปริมาณเยอะหรือได้รับไนโตรเจนเพราะนั้นในกระบวนการใส่8 24ควรใส่แค่ครั้งเดียวให้เพียงพอเลยใส่เท่าไหร่ก็บอกแล้วว่าไม่เกิน 10 ปี ไม่ควรใส่เกิน 1 กิโลหลังจาก 10 ปีไปแล้วก็ไม่ควรใส่เกินกิโลครึ่งส่วน 20 ปีไปแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะใส่โลครึ่งถึง 2 โลอันนั้นขึ้นอยู่ขนาดต้นเพราะนั้น 8 24 ใส่แค่ครั้งเดียวก่อนสะสมอาหารก่อนฉีดสารครับเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งฉีดสารไปใส่ขยักขยอนมันก็ไม่เหมาะครับเพราะนั้นใส่ครั้งเดียวนะครับขอบคุณครับ